ไหนลูก
พ่อมาอยู่ไหน
พ่อมาเหรอ เมื่อคืนนี้เหรอ พ่อมินมาเหรอ หืม จริงเหรอลูกบอย ฮะ มินฝันหรือเปล่า
ฝันหรือว่าเป็นความจริง
อืม
คือความจริงเหรอ
เป็นความจริง
เป็นความจริงโอ้พ่อมาเหรอลูก พ่อมินเหรออ่ะลองโทรดิพ่อ พ่อ ทำงานอยู่ไหมตอนนี้อ่ะ มาโทรหาพ่อดิอ้วนนะ
มันจะถูก
ฮะ โอ้โหพ่อมา โอ้โห
หมุนตาริ้วติ้วติ้ว
สุดฟิน มินได้อะไร
ระวังมันถูกนะ อันนี้เป็น
หนู
ตุนกตา
อะไรนะ เสือเหรอลูก
ไม่ใช่
ลูกกระตาเสือ
อันนี้มันคือ เอ่มอะไรสิงโต
สิงโตตุ๊กตา
ไม่ใช่หมาเหรอ
ไม่ใช่ไม่เอาคือสิงโตได้ความมองเห็นเป็นลิง
<laughs> มินใช่สิงโตไหม
อันนี้จะเป็นลิง
ฮะ
ช่วยได้ไหม ไม่มีระวัง
ใช่ไหมเนี่ย ใช่สิงโตเหมือนพี่พลอยไหม
ตอนนี้ผมนิ่มมากเลย
หืมนิ่มมากเลยใช่ไหม อันไหนนะกอด โอ้ย
อันนี้เล็กมาก
มินใครจะมาวันนี้ ใคร
พ่อ
ใช่เหรอลูกฮึ ทำไมหนูมั่นใจว่าพ่อจะมา ฮึ ทำไมลูก ทำไมหนูมั่นใจว่าพ่อมา
อยากคิดถึงพ่อ
หนูที่คิดถึงพ่อเหรอ โอ้เดี๋ยวปีใหม่ปีใหม่เจอกันนะลูก เอาแล้วทำไม
ทำไมเจอพ่อเหรอ
ใช่ เอาเจอใครล่ะ
เจอพ่อพ่อ ดี
โอ้ย
ที
หนูคิดถึงพ่อวะซาน เอาแล้วทำไมไม่โทรหาพ่อล่ะคิดถึงพ่อ หืม
เห็นแล้วพ่อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทำไมมิไม่โทรหาพ่อล่ะลูก ตอนนี้พ่อทำอะไรอยู่คะ ตอนนี้พ่อทำอะไรอยู่คะ ฮะ
ทำงาน
พ่อทำงานเหรอลูก อืม พ่อโอนตังมาให้หนูด้วยนะ ดีใจไหม เมนดีใจไหม โอ้ย กินดีๆลูกกินดีๆอาช้อนตัก
น้อยยาช้อนตัก
โอ้โห
เอา
ตอนนี้สัก
ได้นะเออช้อนได้ช้อนตักกินวุ้นแม่ตักวุ้นเมื่อเช้านี้เออ
ช้อนพักยื
ช้อนนั้นเลยเอาเลย ช้อนใหญ่จะได้กินแบบจุใจเลย โอ้คำใหญ่ไปไหม โอ้โห เออ โอ้โหนี่นะ <laughs> อ่ะเช็ดปากเช็ดปาก โอ้ยอยู่ดีๆก็คิดถึงพ่อ
อย่ากิน
อืม
โอเคนะคะได้ข่าวว่า ลุงช่างจะมามิน
ไม่ใช่พ่อใช่ไหม
ไม่ใช่พ่อจะมา
ลุงช่างจะมา
ไม่ใช่
ใครนะ
พ่อ
พ่อใคร
พ่อหนูเอง
พ่อหนูเหรอลูก พ่อหนูน่ะยังไม่มาแต่ตอนนี้นะลุงช่างจะมา
ไม่ใช่พ่อจะมา
จริงเหรอ อ่ะทำไมหนูรู้ว่าพ่อจะมา หืมมีเซนส์เหรอ เซนส์ว่าพ่อจะมาห่วย ว่าวเปียกแต่เฮ้ย พ่อจะมาพ่อจะมาอยู่ ลุงช่างจะมา ป้าชวนผักก็จะมา
พ่อจะมา
ฮะ
พ่อจะมา
พ่อปีใหม่นู่น
พ่อพี่ใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ ปีใหม่ก็มาหาหนูไง แต่วันนี้ป้าแปลงผักก็มาป้าแตนมา
น้อง
ลุงจิโกก็มาด้วยนะ
เอา
ไม่ใช่เหรอ เอา อ่ะแล้วสุดท้ายแล้วใครมาเนี่ย แล้วใครมา หึ
ใครมา
ใครมาเนาะวันนี้ติ๊กตอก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  โอ้เดี๋ยวลุงช่างจะมาเดี๋ยวเบ๊ไปทำเมนูนี้ไว้รอลุงช่างดิ
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
เอา
พ่อจะมา
พ่อจะมาห่วยคือย้ำด้วยแต่พ่อจะมาเนี่ย พูดจะหัดใจไม่ดีเลยนะเนี่ย หึ พ่อจะมา ลุงช่างจะมา
ไม่ใช่พ่อจะมา
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันปีใหม่นะลูก โอเคเดี๋ยวพ่อมาหาหนู อืม อาดิเบะไปทำเมนูไหนนี้รอลุงช่างก่อนนะ
ไม่ใช่ ไม่
ทำไม ทำไม
ไม่ใช่ลงช่างลงเม
ลุงเลยนะ
ลุงอะไรนะ
ไม่ใช่
ลุงพลหรือเปล่า
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
พ่อ
อ่ะโอเคพ่อจะมาก็พ่อจะมา เราเตรียมกันไว้แล้วนะทุกคนโอ้น้ำเดือดแล้ว เอาเครื่องปรุงลงไปก่อน ชืบชืบชืบ โอเค นี่ค่ะตะไคร้นะคะ ปลาช่อนตัวโตเลยทุกคน เดี๋ยวเราตามด้วยหอมเนาะ ให้ปลาสุกก่อน เสร็จแล้วค่ะ ตามด้วยหอม เสร็จแล้ว อืม เสร็จแล้วเมนูนี้ ต้มแซ่บนะคะ ปลาช่อน นี่ค่ะ แจ่วหัวโปกด้วย คือขาดแจ่วไม่ได้นะ ตำพริกสดนะคะ ใส่หอมเนาะ โอเค เสร็จแล้วเมนูนี้นะคะ ฝาก ให้ช่างนะคะ แต่ไม่รู้นะคะว่า วันนี้มีใครมาบ้าง เออ พ่อบอกว่าอะไรนะ พ่อบอกว่าจองหัวปลานะทุกคน อุ้ยร้อนมากร้อนมาก ร้อนจังเลย เพิ่งสุกนะเนี่ย ร้อนมาก ร้อนมาก เราต้องหามันลองก่อน ร้อนเลยทีเดียว โอ้โอ้โอ้ เสร็จแล้ว โอ้ย เต็มถุงใหญ่ๆเลย คน ดู นี่ เต็มถุงใหญ่ๆเลยนะ โอเค เสร็จแล้วเราใส่ถุงไปเลยเนาะ มันจะได้สะดวกนะคะ ว่าใส่หม้อไปมันจะถือยากมาก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ